ค่ะสวัสดีค่ะ วายชาลินีนะคะ ก็มาถึง Commerce Sector นะคะ ก็มาฟัง Outlook ในเอ่อส่วนที่เหลือของปีนะคะใน Second Half แล้วก็อาจจะข้ามไปถึงปีหน้าด้วยนะคะ ก็สำหรับ Commerce Sector นะคะ ก็เหมือน Sector อื่นๆ ที่น่าจะ benefit จากการ reopening จากการที่คนออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านกันนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้ามาดูในเชิงของ earnings เนี่ยนะเราก็มองว่าด้วยความที่ฐานต่ำด้วย แล้วก็ด้วยจากการที่เรามองว่าคนจะยังออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านให้เป็นปกติเหมือนเดิมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ประกอบกับนักนักท่องเที่ยวที่จะเริ่มกลับเข้ามาในประเทศไทยที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็เลยมองว่าตั้งแต่ second half ไปจนถึงปีหน้าเนี่ยน่าจะยังเป็นช่วงเวลาที่ commerce sector เนี่ยน่าจะยังเห็นการกลับมาการเติบโตของทั้ง top line แล้วก็ทั้งกำไรได้ year on year นะคะ ทีนี้พอมาในเชิงของ top pick เนี่ยเราเราก็ต้องมาดูกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะก็ต้องยอมรับว่าตลาดเองเนี่ยก็ได้ค่อนข้างที่จะ price in ไปแล้วว่า sector เนี้ยก็น่าจะมี year on year recovery ในเชิงของ traffic ในเชิงของคนที่กลับเข้ามาร้านในเชิงของ top line แหละ แต่ทีเนี้ยมาดูปัจจัยอื่นๆกันบ้างในเรื่องของ top pick ว่าว่าเราจะมองยังไงนะคะ ถ้าดูในเอ่อเอ่อ presentation ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีการแบ่งหุ้นที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ยออกเป็นแถวหนึ่งแถวสองนะคะ ก็ในการแบ่งแถวตรงนี้นะคะก็ก็ก็แบ่งจากในแง่ของความสามารถในการเติบโตการกลับมาของรายได้ อันนั้นก็คือเป็นอันดับแรกนะคะ เราก็ยัง prefer กลุ่มที่ target ไปยัง mid to upper end นะคะ ด้วยความไม่แน่นอนด้านของเงินเฟ้อ ด้านของเอ๊ะเอ่อเอ่อ external แล้วเนี่ย global recession จะมาหรือเปล่าเนี่ย เราก็คิดว่ากลุ่มที่เน้นไปทาง mid to upper end เนี่ยยังไงน่าจะยังคงมีความสามารถในการทำรายได้ที่ยังค่อนข้างดีอยู่เมื่อเทียบกับตลาด mass นะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยที่ที่เราแบ่งแถวหนึ่งแถวสองเนี่ยนอกจากในแง่ของความสามารถในการกลับมาในเรื่องของรายได้แล้วเนี่ยเราก็มองถึงเรื่องต้นทุนด้วย เพราะแน่นอนว่าตอนนี้สิ่งที่หลายๆคนพูดกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ ค่ารถค่าน้ำมันที่มันปรับตัวสูงขึ้นหรือ up and coming นะคะก็คือเรื่องของดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยเราก็มานั่งดูว่า หุ้นตัวไหนที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะยังคงยืนได้ถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยลบในแง่ของเรื่องต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุน operation หรือว่าต้นทุนเรื่องของด้านการ finance การทางการเงินด้วยนะคะก็อย่างที่เห็นเลยค่ะแถวหนึ่งของเรานะคะ ซี พี เอ็น ซี อาร์ ซี ตัวเนี้ยเราเราก็เคยพูดมาทั้งสองตัวนี้เราก็เคยพูดมาตลอดว่าเออแน่นอนเป็นแถวหนึ่งเลยในการที่จะเอ่อ benefit จากการที่เราเปิดประเทศนะคะการกลับมาของ spending ของของอย่างพวกเราๆนะคะซึ่งเอ่อน่าจะเกาะไปทาง mid to upper end เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะมีความยืนได้อยู่ระดับหนึ่งนะคะแล้วแน่นอนก็คือ ด้วยเอ่อเอ่อ strategy แล้วก็ business model เนี่ยมันก็ทำให้ cost ทำทำให้ด้านต้นทุนของเขาเองอย่างที่เราทราบกันกลุ่ม Central เนี่ยก็ค่อนข้างมีความสามารถในการควบคุมต้นทุนที่ค่อนข้างดีเนี่ยตรงนี้เราก็สบายใจไปได้ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า ซี พี เอ็น ซี อาร์ ซี เนี่ยยังคงอยู่แถวหนึ่งอยู่นะคะสำหรับ Commerce Sector แถวต่อมานะคะ Home Pro บี เจ ซี สองตัวนี้เรามองว่าอย่างอย่าง Home Pro เนี่ยนะคะก็มองว่าเป็น Mid to Upper End เช่นกันในเชิงของตลาดนะคะก็แต่นอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยอย่าง Home Pro แล้วก็บวก บี เจ ซี ไปด้วยเนี่ยสองตัวนี้ถือได้ว่าถ้าเทียบกับเพื่อนๆเนี่ยก็ยัง laggard อยู่นะคะแล้วก็ถ้าดูในเชิงการกลับมาของรายได้เนี่ยก็มองว่าก็น่าจะกลับมาเช่นกันนะคะแล้วก็ถ้าดูในด้านต้นทุนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าในแง่ของ sensitivity แล้วเนี่ยสองตัวเนี้ยก็น่าจะไม่ได้เห็นเอ่อ impact จากเรื่องของต้นทุนที่ปรับตัวสูงขึ้นมากนักเมื่อเทียบกับเพื่อนๆเช่นกันนะคะก็เลยขอเขาใส่เขาเอาไว้นะคะในแถวสองต่อมานะคะแถวสามตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบนะคะเพียงแต่ว่าแน่นอนเราค่อนข้างมั่นใจถึงความสามารถในการเอ่อได้ market share ในการปรับตัวสูงขึ้นของรายได้ของทั้ง ซี พี ออล ของทั้ง Makro เลยแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของต้นทุนเนี่ยสองตัวนี้ก็ถือว่าเจอหลายด่านเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนด้านการดำเนินงานแล้วเนี่ยก็ยังมีต้นทุนเรื่องของการเงินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราขอใส่ ซี พี ออล กับ Makro ไว้ในแถวสามของเรานะคะกลุ่มสุดท้ายไม่ได้ใส่ไว้ในแถวไหนเลยนะคะมองว่าเป็น hop on hop off มากกว่ากระโดดขึ้นกระโดดลงนะคะขึ้นอยู่กับ cycle นะคะเราเราก็มีการออก paper ไปเหมือนกันสำหรับ Global กับ Do Home นะคะว่ามันอาจจะจบ cycle เรื่องของราคาเหล็กที่ปรับตัวสูงขึ้นที่ปีที่แล้วเนี่ยทั้งสองคนนี้ก็ทำทำ earning แล้วก็ share price performance ได้ดีมาโดยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้มันเป็นเหมือนกับว่าหมด cycle ของเขามากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่ต้องรีบสำหรับสองตัวนี้นะคะ มาขออัปเดตกันหน่อยนะคะสำหรับ คิว สาม ว่า sector นี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะด้วยฐานปีที่แล้วที่ค่อนข้างต่ำเนี่ย Same Store Sales Growth ก็เลยยังดูแล้วเนี่ยยังมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีการเปิดเมืองจะเห็นได้เลย Google Mobility ก็ดีขึ้นแล้วที่แน่นอนตัว Tourist ที่ที่กลับเข้ามานักท่องเที่ยวที่กลับเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นหลักใหญ่เลยที่ช่วยในเชิงของการจับจ่ายใช้สอยความสามารถในการออกมาจับจ่ายใช้สอยของคนในประเทศของประเทศไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเชิงของ Top Line เรามองว่าก็ยังดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทีนี้มาดูในเรื่องของต้นทุนที่เราได้เปรยๆกันไปบ้างแล้วนะคะในในด้านของการดำเนินงานนะคะ สองสาม ประเด็นนะคะก็คือเรื่องของการปรับตัวค่าแรงขั้นต่ำนะคะการที่น้ำมันอยู่ในระดับที่สูงแล้วก็ค่าไฟด้วยนะคะสามประเด็นหลักนี้นะคะที่จะผลส่งผลกระทบกับต้นทุนด้านการดำเนินงานนะคะอันแรก minimum wage เนี่ยปรับขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เรามองว่าเป็น ระดับที่บริษัทเนี่ยปรับกันอยู่แล้วทุกปีนะคะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้ตัดประเด็นตรงนี้ออกไปนะคะมองว่าไม่น่าจะมี impact ในในเชิงของ bottom line มากกับตัวใดๆเลยนะคะตรงนี้ทุกคนก็คือเป็นเป็น range ที่เขาจะต้องปรับอยู่แล้วทุกปีนะคะมาอีกสอง factor นะคะเรื่องของราคาน้ำมันแล้วก็เรื่องของค่าไฟสองตัวนี้เนี่ยเราเป็นห่วงเรื่องค่าไฟมากกว่านะคะเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยในเชิงของผลกระทบแล้วเนี่ยค่าไฟก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเยอะนะคะแล้วก็น่าจะยังคงต่อเนื่องด้วยในขณะที่ราคาน้ำมันเนี่ยมันเริ่มปรับตัวลงมาบ้างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนค่าไฟเนี่ยเท่าที่เราคำนวณคร่าวๆเนี่ยผลกระทบกับ sector เนี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นก็นี้ที่จะต้องทำให้ตัวรายได้เนี่ย same store sales growth กลับมาสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะสามารถที่จะ cover ตัวค่าไฟที่ปรับตัวสูงขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟอาจจะเป็นอะไรที่มีผลกระทบกับ กำไรของของตัว retail sector พอสมควรนะคะ ต่อมานะคะเป็น concern up and coming นะคะในเรื่องของ ดอกเบี้ยนะคะแน่นอนว่าดอกเบี้ยเนี่ยคือถ้าดูในเชิงของ โปรไฟล์ในเรื่องของหนี้สินของ retail ของแต่ละคนเนี่ยดูแล้วไม่มีใครที่ระดับหนี้สินอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วงนะคะแต่แน่นอนถ้าดูในเชิงของปริมาณหนี้สินเนี่ยก็จะมากน้อยแตกต่างกันไปนะคะแล้วก็เท่าที่เราลองคุยกับ ซี เอฟ โอ เท่าที่เราลองคุยกับบริษัทเนี่ยหลายๆคนก็ก็ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะเท่าที่คุยก็ก็ยังมีหลายวิธีที่น่าจะยังช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้ในเรื่องของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของของดอกเบี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นจะต้องมีการจ่ายหนี้คืนบ้างจะต้องมีการปรับจากหนี้ที่เป็น float interest rate เนี่ยกลับมาเป็น fixed rate นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีวิธีที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายเรื่องดอกเบี้ยของแต่ละบริษัทเนี่ยมันมีการเติบโตที่ ช้ากว่าตัว benchmark rate ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าอาจจะมีไม่กี่บริษัทอาจจะมีแค่ทางฝั่งของ Makro นะคะที่ดูแล้วอาจจะน่าเป็นห่วงที่สุดนะคะเพราะว่ายังเป็น อัตราดอกเบี้ยที่ยัง float อยู่แล้วก็เป็น ยู เอส ดอลลาร์ด้วยนะคะนอกเหนือจาก Makro แล้วเนี่ยตัวอื่นๆเรามองว่าก็ยัง manage ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยขอจบด้วยหน้านี้นะคะมามาในในเชิงของ valuation มาในเชิงของเอ่อในแง่ของเรามอง growth outlook ยังไงนะคะก็แน่นอนว่าในเรื่องของ valuation เนี่ยเอ่อถ้าดูปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอาจจะยังดูสูงอยู่นะคะเพราะว่ารายได้ของตัว retail เองเนี่ยก็ยังไม่กลับเข้ามาในช่วง pre covid นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ดูปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ มากกว่านะคะจะเห็นได้เลยว่าถ้าดู พี อี ในเชิงสองปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเรียกได้ว่าเทรดกัน average หรือว่าเอ่อ minus one standard deviation กันเลยทีเดียวนะคะก็ด้วยการเติบโตที่จะกลับมาพร้อมกับการเปิดประเทศพร้อมกันพร้อมกับการกลับมาของเอ่อนักท่องเที่ยวเอ่อใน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 ไทยเราเนี่ยมันน่าจะยังช่วย drive ทำให้กำไรเนี่ยในช่วงปี สองสาม เนี่ยกลับเข้ามาใกล้เคียงกับปี สองศูนย์หนึ่งเก้า ได้ สองสี่ ก็น่าจะยิ่งปรับตัวดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดู valuation ในปี สองสาม สองสี่ แล้วเนี่ยก็มองว่า sector เนี้ยก็ยังพอไหวนะคะก็อย่างที่เราบอก tier หนึ่งของเราก็คือยังเป็น ซี อาร์ ซี ซี พี เอ็น tier สองก็คือ Home Pro บี เจ ซี แล้วก็ tier สามก็เป็นในฝั่งของตัว ซี พี ออล Makro นะคะก็ของ sector นี้ขอจบเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ